ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะให้ process point ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงสีมีการกระพริบตามระดับของสัญญาณนะครับ เราสามารถทำได้ดังนี้นะครับ เช่น ถ้าตอนนี้ค่าของสัญญาณจาก ไม่ว่าจาก PLC หรือว่าอุปกรณ์ผ่าน OPC Server หรือว่า BACnet เข้ามานะครับ มีการถึงระดับ 500 นะครับ ให้กระพริบและเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ จากนั้นเมื่อค่าของสัญญาณนะครับ มี ค่าเปลี่ยนแปลงไป เช่นถึงระดับ 800 นะครับ ก็กระพริบเป็นแบบสีแดงแบบนี้นะครับ สามารถทำได้ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็เอา process point มาวางลงไป ทีนี้ มาที่แท็บ text นะครับ จากเดิมที่ fill color เนี่ยไม่ได้ถูกเลือกไว้ให้ใส่เครื่องหมายถูกเข้าไป จากนั้นก็ ไปที่แท็บ PPTDE แล้วเลือก Data Tag ไปยังสัญญาณที่เราต้องการที่จะนำมาควบคุมตัว process point ให้เปลี่ยนสีนะครับ เช่นผม เลือกไปที่สัญญาณที่ชื่อว่า float 2 ตัวนี้ คลิกโอเค ใส่เครื่องหมายถูกตรง data entry เพื่อ ที่เราจะสามารถ simulate สัญญาณคือป้อนค่ากลับเข้าไปที่ process point ตัวนี้ได้ ในงานจริงนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แบบนี้นะครับ data entry เพราะว่า สัญญาณนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วจาก PLC จากอุปกรณ์นะครับ อันนี้ผมไม่มี PLC อยู่จริง ผมก็ simulate สัญญาณเข้าไปโดยการป้อนค่ากลับเข้าไปให้กับสัญญาณใน OPC server จากนั้นคลิกโอเคออกมา ทีนี้เราจะใส่ เมื่อกี้เราแค่กำหนดว่าพื้นหลังนะครับ ให้มีพื้นหลังนะครับ ก็คือ fill color แล้วก็กำหนดสัญญาณเข้าไป ทีนี้เราจะเอาตัวการเปลี่ยนแปลง Dynamic คือ color นะครับ ใส่เข้าไป ก็เลือก process point ก่อน แล้วก็มาเลือก Dynamic ที่ชื่อว่า color จากนั้นคลิกที่ปุ่ม expression เข้าไป expression editor จะปรากฏขึ้นมา เราจะเขียน expression นะครับ ดังนี้ คลิกที่ปุ่ม tag แล้วก็เลือก Unify Browser เพื่อไปเลือกสัญญาณ float 2 ของเรานะครับ ซึ่งเราจะนำมาควบคุม จากนั้นก็ ใส่เครื่องหมายนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ 500 นั่นหมายถึงว่าถ้าถึงระดับ 500 นะครับ expression ของเราจะปรากฏเข้ามาในช่อง data source แบบนี้ ให้คลิกปุ่ม add เข้ามาเพื่อให้อยู่ในหน้าต่าง expression ที่เราจะนำไปใช้งาน ทีนี้เรา เปลี่ยนสีตรง fill color ตรงนี้นะครับ ให้เป็นสีเหลือง นั่นหมายถึงว่าถ้าถึงระดับ 500 ให้เป็นสีเหลืองนะครับ นี่เปลี่ยนแปลงจาก 500 ให้เป็น 800 บ้างนะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ ตรง expression เนี่ยเปลี่ยนเป็น 800 แล้วก็ add เข้ามา 800 จะอยู่ตรงนี้นะครับ fill color เป็นสีแดง ทีนี้เราเอาตัวที่มีค่าสูงสุดเนี่ยให้ขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับให้ขึ้นไปอยู่ด้านบนทำไม เพราะว่า เพื่อที่จะให้สีแดงเนี่ยถูกตรวจสอบก่อน นั่นคือตรวจสอบเงื่อนไขข้างบนสุดก่อนนะครับว่าถึง 800 หรือยัง นะ วิธีการเปลี่ยนลำดับก็คือเลื่อนตรงนี้ครับ เลื่อนตรงลูกศรตรงนี้นะครับ 800 จะขึ้นไปอยู่ด้านบนนะครับลูกศรตรงนี้นะครับ change order ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเขาจะเช็คเงื่อนไขด้านบนก่อนว่าถึง 800 หรือยัง ถ้ายังไม่ถึงก็เช็คเงื่อนไขถัดลงมาก็คือถึง 500 หรือยังนะครับ เพราะนั้นจะเช็ค ตัวเงื่อนไขที่มีความสำคัญมากที่สุดก่อน โอเค นี้เราใส่ Dynamic ที่ชื่อว่า flash เข้าไป ถ้าเงื่อนไขของเราก็คือถึง 500 นะครับ ก็ให้มันกระพริบเลย ก็คือกระพริบตั้งแต่เงื่อนไขระดับต่ำสุดเป็นต้นไป เราก็ เลือก expression เลือก tag Unify browser แล้วก็เลือกสัญญาณ float 2 ของเรานะครับ คลิกโอเค ใส่เครื่องหมายมากกว่าเท่ากับ 500 ก็คือระดับต่ำสุดที่เราต้องการให้ flash นั่นเอง flash ด้วยความถี่เท่าไหร่ ผมใช้ความถี่ 200 millisec นะครับผม flash when true ก็คือเมื่อเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคเราลอง run time ดู ป้อนเงื่อนไขเข้าไปป้อนค่าเข้าไปนะครับ ถึง 500 เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ ทีนี้ 600 ก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่ ถ้าเป็น 900 เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้ว เพราะว่าเกิน 800 นะครับ ทีนี้ เปลี่ยนเป็น 100 ก็ไม่มีสีเหลืองไม่มีสีแดงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ